สวัสดีครับ มื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็ได้มาเลาะอยู่วัดป่าอุดรนะครับ วัดป่าอยู่อุดรก็พอดีมาพ้อย่าแม่บาสี เพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้เพิ่นถืกมาตลอดครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ถืกงวดนี้เพิ่นก็ได้นำครับ เพิ่นได้มาแล้วครับ ไอ้ลอตเตอรี่เพิ่นกำมาแล้วเพิ่นอยู่ในมือเพิ่นล่ะครับ อันมีตัวใดแน่ผมก็สิได้มาเขียนมาจดให้ FC เบิ่งล่ะครับ มันมีตัวใดแน่ เลขแม่บาสี แม่บาสีเพิ่นจับไว้แล้วครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยาด้วยครับเด้อเชียงยาพาเลาะ มาพี่ละครับวัดป่าอุดรนะครับ เพิ่นกำลังมีบุญมีงานครับ ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็มาเที่ยวบุญเที่ยวงานนำเด้อครับ เด้อมื้ออื่นคือวันที่4มื้ออื่นคือวันที่4ที่5ที่6บุญบ้านเพิ่นก็มี3มื้อครับ
3 มื้อ 3 คืนมาเบิ่งหมอลำเด้อ
จำปี ค่ะ มีวันที่ใด
วันที่ 4มีหมอลำ
ฮอดวะ มี4 มื้อเนาะค่ะ
จ้ะ
3 มื้อ4 มื้อแล้วค่ะ FC ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะแวะทำบุญได้เนาะค่ะ
แม่นเขามาเบิ่งมาทำบุญนำเพิ่นหลาย
อ่า
ค่ะ
แนว
มารวมบุญทำบุญนำกันได้โชคได้
จ้ะจ้ะ
มื้อนี้เพิ่นเอิ้นบวงสรวงปู่องค์ดำเนาะแม่เนาะ
มัน
ปูนดำปูขาวปูศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเพิ่นนี่ล่ะก่อนจะเป็นงานเพิ่นก็เพิ่นก่อน
ตัวคุณแม่นี่มักตัวใดค่ะเน้นๆนี่คุณแม่มักตัวใดค่ะ
มักติดเจ็ด
มัก77คุณแม่มัก
มักติดเจ็ดติดเจ็ด
มัก
77ติด
อ๋ออ๋อ
ติด
7
ติดเจ็ด
เจ็ด
โอ้ยติด
ชอบที่สุดก็คือ 27
อ๋
7ชอบที่สุด
อ๋อ
72
อ
27
จ้ะ
27
ไม่ชอบ
โอ้เลขธูปพอดีเนาะค่ะเนาะ
ตัวเน้นตัวมัก
จ้ะ
ตัวเน้นตัวมักแม่ก็จะมักไปที่27นี่เนาะ
127
จ้ะ
เลข7คือติด7 เข้าไป
ลอตเตอรี่นี่ทุกงวดต้องซื้อไว้จ้ะ
อืมสอง
แต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าสิมักอีหลีเป็นพิเศษ
งวดนี้จะได้ก็ต้องได้จับเงินแสนอีกเนาะ
27 นะคะ
แม่นอยู่ดอกค่ะคืออยู่เลขถูก127
ค่ะแม่ค่ะ
งวดนี้ก็ถ้าออก27แม่ก็ได้ทำบุญใหญ่อีก
อ๋อ
บุญใหญ่
เออ
<laughs> ได้บุญใหญ่อีกค่ะงวด
ได้บุญใหญ่อีก
สงกรานต์แห่งบุญหลายเพิ่นเด้อ
เออ
ได้ไปหลายหม่องอยู่สงกรานต์เพิ่นบอกไว้หลายหม่องอยู่ไป
ค่ะ
จ้า
ซอยเพิ่น
625ก็ได้หลายเนาะค่ะงวดบางหนึ่งนี่ค่ะ
ชอบก็จังตามเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่มักก็ผ่านเป็น
ค่ะ
ไปเฮาก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่นล่ะเพิ่นขอมาเฮาก็ซอยเพิ่นหม่องละแล้วแต่สิงานน้อยงานใหญ่
แนวทาง คุณแม่บายศรีค่ะ
จ้า
ตามศรัทธาเฮากำลังเฮาเฮ็ดได้
โอ้ค่ะ ค่ะผู้ใดสนใจแม่บายสีเพิ่นเฮ็ดได้นะค่ะเพิ่นขึ้นได้เฮ็ดได้ทุกอย่างค่ะเป็นขันบายสีเนาะค่ะติดต่อคุณแม่ได้เนาะค่ะ
จ้า
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อคุณแม่เบอร์
จ้า
นี่
โทรศัพท์อีหยังค่ะแม่
แม่บอกเบอร์โทร
บอก
062
062
294
294
3596
3596
แม่งวน
แม่งวน
งวนงวน
แม่งวน
จ้า
แม่หวนค่ะ
แม่งวนค่ะสำหรับผู้ที่ติดต่องานบายสีเด้อค่ะติดต่อคุณแม่ได้เนาะค่ะ
จ้า
แต่สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ให้แนวทางดีตัวมาคือ27
ค่ะตัวเลข
แม่มัก 27เนาะค่ะแม่จับให้
แม่น
FC เพิ่นเบิ่งนะคะ นี่คือตัวคุณแม่ชอบเนาะค่ะ ค่ะ
สายบุญได้น้ำกัดเด้ออย่าต้มอย่าตัวเด้อปู
ตัวเน้นของคุณแม่คือ27เนาะค่ะมากะตามบ่มากะพานเนาะค่ะ
จ้าจ้า
จ้ะ
ทางช่องกะเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะนี่เป็นสอบส่วนตัวของคุณแม่หวนนะคะ งวดที่แล้ว625เต็มเต็มค่ะได้โตดได้จับเงินแสนค่ะงวดนี้คุณแม่ก็จะจับเงินแสนอีกคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าสาธุสาธุ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุสุขคนเด้อจ้า
เลขมากเลขสอบอ๋อสวยสวยตั้งเข้ากันก็เลขถูกพอดีเนาะค่ะคุณแม่
จ้าจ้า จ้าจ้า
127ค่ะ
โอเค
เลขของคุณแม่
127 สำหรับคุณแม่เนาะค่ะ
อืม
ค่ะคุณแม่จะไปไซต่อค่ะเนี่ยได้ไปงาน
ก็สิเข้าไปจัดไอ้พิธีอีก
อ๋อ
โต๊ะหนึ่งชุดไอ้เพิ่นสิ เฮ็ดราหู
อ๋อเพิ่นสิ
ไอ้แต่งแก่อิหยังกะเสียราหูแต่งแก่ราหูดำอิหยังน่ะ
ค่ะ
เครื่องดำน่ะ มื้อแลงมื้ออื่นเพิ่นสิเริ่มงานตั้งแต่6 โมงแลงฮอด4 ทุ่มเพิ่นก็หยุดไปมีอยากมาแก้ทรงแก้หยังกะ มาเฮ็ดนำเพิ่นได้
แต่งมาแต่งอยู่วัดเลยบ่ค่ะ
จ้ะ ก็จ้ามาเลยก็มาเลยกะ
อ๋อ
เพิ่นมีผู้เฮ็ดให้เฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไปให้เครื่องเก่า
ค่ะผู้ใดสนใจมาเฮ็ดจ้ะเขามาวัดเลยเนาะเขามา
จ้ะเขาก็เอาเงินเขาวัดเบิดสุบาทสุสลึงซอยหลวงตู่เพิ่นสร้าง
ค่ะ
ซอยหลวงปู่เพิ่นสร้างแล้วค่ะเพิ่นกำลังสร้างวัดเนาะค่ะ
จ้า จ้า จ้าแม่นแม่นจ้า
ค่ะเงินทุกบาททุกตังค์ทำบุญอยู่วัดหมดเลยเด้อค่ะ FC ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อค่ะทำบุญร่วมกันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ขอบคุณ
ครับนี่ก็เป็นองค์ปู่ ศรีสุทโธล่ะครับ องค์ปู่ศรีสุทโธ นี่เพิ่น กำลังเฮ็ด บาสีแล้วใหม่ๆครับนี่ ครับ กับบ้านเลขที่บ้านอยู่บ้านนี่ครับบ้านเลขที่185ครับบ้านเลขที่185แล้วก็ มี ต่อยอด ลิ้นพ่อปู่ ลิ้นพ่อปู่ก็เจ้าก็ต่อยอดได้ก็ ลงท้ายด้วย172แหละครับ172ลงท้าย ต่อลิ้นพญานาคเลขต่อลิ้นพญานาคได้712แล้วก็มาเพิ่นได้เฮ็ดหยังอีกบ่เพิ่นว่า35 35 53เพิ่นว่าบ่ได้ว่า35เพิ่นว่าจังซั่น อยู่ในขันน้ำมนต์นี่บ่ครับ ครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งกันเด้อครับเด้อเพิ่นเบิ่งอยู่หม้องใด ลืมมาถ่ายตอนนั้น ครับ53เพิ่นบ่ได้ว่า35เพิ่นว่าจั่งซั่น ครับ เบิ่งเอาเด้อ เพิ่นว่าอยู่ในโตพญานาคแหละครับ เพิ่นว่า เพิ่นกำลังบวงสรวงแล้วใหม่ๆ นะครับ ว่างั้นผมก็ได้มาอัดคลิปอยู่ครับ อันแม่บาสี แม่บาสีเพิ่นก็ให้มาแล้วครับ เลขตัวเลข เดี๋ยวผมสิจดให้เอฟซีเบิ่งเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ มีตัวใดแน่ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ไอ้เสียงยาพาเลาะครับ เสียงยาพาเลาะก็สิได้มีกำลังใจ หาคลิปใหม่ๆ คลิปงามๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกผู้ทุกคนล่ะครับ เพราะเป็นแนวทางเนาะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ